สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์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 จ้า เนี่ยสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้พาตอนอ่าวันนี้พาจารย์อ๊อดลุยค่ะ ลุยช่วงเช้าซะก่อน ข้าวนาปังนะคะ พาจารย์อ๊อดไปเกี่ยวข้าวนาปังจะข้าวกันค่ะ อ่า สำหรับ เอฟ ซี ที่บอกว่า ให้ทำคานกลางนะคะ นี่ ให้ทำคานกลาง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อเหล็กมาทำค่ะ เพราะว่า เห็น เอฟ ซี ว่ามัน มันบอดีค่ะ ต้องใช้คานกลางนำโอเคค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อเหล็กค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพอถึงหน้างานเดี๋ยวอัปเดตนะคะ กำลังนำก้นรถเกี่ยวนะคะ นำก้นรถเกี่ยวว่าท่านค่ะพี่น้อง สิบ่หลงสบหนอ มัวแต่ซื้อน้ำนะคะ
ที่อยู่โทรศัพท์แฟนมันตัดต่อได้
อืม
โอ้ยโทรศัพท์วันนี้ตัดต่อนี่ก็ตัดต่อไม่ได้
รู้แต่ว่าอยู่ลำพะเนียงค่ะพี่น้อง สอดใส่นอบานนี่เฮา เกี่ยวสักสองชั่วโมงค่ะพี่น้องแล้วก็จะไปทำงานทอยปากบ่อต่อค่ะ ทีมงานทางคุณกับขาอยู่ค่ะพี่น้องไม่ผู้ใดครับแม่โคเป็นจ้าคนทีมงานก็ได้ มันจะเสียโบทผู้เดียว แต่กระจานออดแค่นี้
เอ้าวันนั้นเห็นไอ้ปอขับเล่น
โอ้ย มันเพิ่งหัดเออ
คือลืมฉลาดเฉย
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้า ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ๆเท่าไหร่
เก้าโมงไหม
ขณะนี้เวลาแปดโมง
เออ
แปดโมงสามสิบแปด
แปดโมงครึ่งนะคะ ยังไม่ถึงเก้าโมง อ่ะ โอเค ก็ยังเช้าอยู่ เดี๋ยวฮอนแล้วแล้วจ้ะ อัปเดตอีก
ใส่ลานรถเกียร์
ยังนำก้นไม่เจอนะคะพี่น้อง จะว่าไปสอดสายระบุเสียโบดกับจานอ่อน
แล้วเข้าทางไหน
เออ อ่ะ โอเค ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้ อัตโนมือนะคะพี่น้อง อัตโนมือ
อยู่กี่ไร่พ่อวันนี้น่ะ
มามาทดลองรถนะคะ
ลองรถราคาสิบกิโล
อืม
ได้ไหมวะ มาได้แล้วเดินไหนก็ได้
จานออดพร้อมลุยค่ะพี่น้อง สู้ไหม พี่ออดโอ้ <laughs> วู้ ไปเราลุย มันทำไมถึงต้องได้เหยียบยางด้วย
ไม่ไม่ลื่นไง
อ๋อ มันจะได้ไม่ลื่น
ใช่ยางมันจะลื่น
เดี๋ยวตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ไม่ไม่ลื่นไปมัน
อะไรนะ
เอาเอาเหล็กเส้นเหล็กข้อห้อย
เอ่อ การลื่น โอเคค่ะพี่น้อง
มันจะลื่น ไม่ยังเดี๋ยวลื่น
จวดค่ะจวด โอ้โห ระวังระวัง อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน อันนี้เสี่ยอาทิตย์นะคะ คุณพ่อเองค่ะ <laughs> คุณพ่อมาดูค่ะ มาดูการทำงานของลูกๆค่ะ